สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีนะครับคลิปนี้จะวิเคราะห์ดวงรักดวงเลิฟประจำเดือนมีนาคม 2563 สำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีฉลูนะครับ ปีนี้ดวงความรักของคุณจะเป็นอย่างไรนะครับและมี ผลดีผลเสียหรือว่ามีโอกาสอะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างในเดือนมีนาคมนี้เราไปวิเคราะห์ในเรื่องของดวงชะตากันเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีฉลูตำแหน่งดาวความรักของคุณเนี่ยในเดือนมีนาคมนี้ถือว่าโดดเด่นมากเพราะตำแหน่งมะเร็งลัคนาของคุณแต่มันก็ยังมีจุดเสีย อยู่บ้างนะครับแต่ว่าจุดเสียนี้ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรต่อตัวของคุณเลยเพราะก่อนหน้านี้ลองสังเกตย้อนหลังไปสำหรับคนที่เกิดในนักษัตริย์ปีฉลูนะครับตำแหน่งความรักของคุณเนี่ยโคจรตกเรือนชะตาที่เสียมาราวๆ2 ปีเศษ แต่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ตำแหน่งดาวความรักของคุณมีความโดดเด่นนั่นหมายความว่าถ้าคุณมีครอบครัวมีคู่ครองมีคู่ชีวิตหรือว่าใช้ชีวิตร่วมกันมาในระยะเวลาหนึ่งแล้วเนี่ยคุณจะเห็นความแตกต่างเลยว่าในเดือนมีนาคมนี้คู่ครองของคุณแฟนของคุณมีความรู้สึก Active Action มากกว่าเดิมหรือทำอะไรก็แล้วแต่ไม่เป็นภาระสำหรับตัวคุณไม่เป็นเรื่องความกังวลใจในตัวคุณ ทำอะไรก็แล้วแต่มันค่อนข้างจะ perfect ทุกสิ่งทุกอย่าง แฟนคุณคู่ รู้สึกว่าดวงเปิด อยากจะทำอะไรตอนนี้ก็น่าจะมีความสำเร็จเกิดขึ้นหรืออย่างน้อยคุณก็เบาใจได้ว่าน่าจะมีรายละเอียดในเรื่องของตัวเขาตัวเธอเนี่ยมากขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานหรือในเรื่องของการดำเนินชีวิต ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นภาระสำหรับตัวคุณหรือเหนื่อยอกเหนื่อยใจกับเรื่องของแฟนคุณเวลาจะปรึกษาหารืออะไรกันทีก็มักจะมีปัญหาความไม่ค่อยเข้าอกเข้าใจกันหรือขัดแย้งกันทะเลาะกันมีเรื่องมีราวซึ่งกันและกันอยู่ตลอดเวลา ตลอดระยะ2 ปีกว่าที่คนเกิดปีฉลูคุณมีความอดทนสูงมาก นะครับคือเหมือนคนหลับตาข้างหนึ่งคือปัญหาจะเกิดขึ้นก็ เคลียร์กันได้หรือ แก้ไขปัญหาให้มันได้ในทีละเปาะในทีละเรื่องในทีละประเด็นแต่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้ตำแหน่งดาวความรักของคุณเนี่ย ถือว่ามีความโดดเด่นเลยทีเดียวฉะนั้นการที่คุณสามารถเบาใจได้กับคู่ครองของคุณเพราะคู่ครองของคุณเริ่มตื่นเริ่มมีเรื่องดีๆเริ่มมีโอกาสดีๆเข้ามามันทำให้คุณสามารถที่จะปล่อยมือได้นะครับเบาใจได้หรือคลายกังวล อย่างมากเลยทีเดียวเพราะก่อนหน้านี้อาจจะคลายกังวลหรือว่าปวดหัวปวดเศียรเครียดอยู่ตลอดเวลา ตำแหน่งของดาวความรักของคุณมีความโดดเด่นฉะนั้นตำแหน่งของเขาและเธอตอนนี้รู้สึกว่าอยากจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆดีอยากจะ มีความรู้สึกหรือว่ามีความต้องการอยากจะทำในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อครอบครัวดี การคุยการสนทนาการแลกเปลี่ยนการให้คำแนะนำดีดูเหมือนตอนนี้มันเป็นไปในทิศทางที่บวกทำอะไรก็แล้วแต่รู้สึกว่าไม่มีการขัดแย้งไม่มีข้อโต้แย้งใดๆนะครับ ใครก็แล้วแต่มีเรื่องปรึกษาหารือก็หมายถึงการสนับสนุนส่งเสริมและก็ไม่ได้มีข้อโต้แย้งหรือไม่มีข้อสงสัยในเรื่องนี้แต่ประการใดฉะนั้นมันเลยทำให้ตัวของคุณรู้สึกว่าแฮปปี้กับเรื่องของความรักเฉพาะคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกได้ว่า ความรักของคุณในช่วงเดือนมีนาคมหรือตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไป มีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นดีขึ้นจนคุณรู้สึกว่าเหมือนเจอคนใหม่เหมือนได้คนใหม่เหมือนชีวิตมันโอเคแล้วนะครับปีนี้ เป็นปีที่ดีสำหรับคนที่เกิดในนักษัตรปีฉลูจะทำอะไรก็แล้วแต่เกี่ยวกับเรื่องของความรักในเดือนมีนาคมนี้จะถือว่าคุณทำแล้วโอเคประสบความสำเร็จหรือทำแล้วได้ดีอย่างที่คุณต้องการคู่ครองของคุณแฟนของคุณไม่ได้สร้างปัญหาไม่ได้ สร้างภาระให้คุณต้องหนักอกหนักใจเหมือนอย่างที่ผ่านๆมานะครับอันนี้ก็ถือว่าดีมากเลยทีเดียวนะครับและโอกาสในการที่จะทำดีแบบนี้มันมีโอกาสจนถึงเดือนกรกฎาคมราวๆ4เดือนกว่า ในช่วงเดือนมีนาคมนี้คุณจะรู้สึกเหมือนเป็นห่วงรู้สึกเหมือนว่า แฟนคุณคู่คุณเนี่ยโอเคไหมกลัวว่าจะกลับไปในจุดเดิมอาจารย์ขอให้คำมั่นคำยืนยันเลยว่าตำแหน่งของแฟนคุณในช่วงเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปเนี่ยปล่อยมือได้เลยนะครับเบาใจได้หรือ คลายกังวลได้ไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับเพราะถือว่าตำแหน่งของเขาเนี่ยสามารถ ทำให้ตัวเอง ยืนมาในระดับหนึ่งไม่เป็นภาระไม่เป็นที่กังวลใจต่อตัวของคุณอย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าสำหรับคนที่ยังไม่มีแฟนหรือยังไม่มีคู่มันก็จะมีโอกาสอยู่2ทางนั่นก็คือถ้าคุณยังไม่มีแฟนคุณมีโอกาสที่จะได้เจอในช่วงระยะเวลานี้แน่นอนนะครับจะเจอด้วยการที่มีผู้ใหญ่หรือมีคนที่เราเคารพรักเนี่ยอาจจะแนะนำเป็นพ่อสื่อแม่สื่ออาจจะแนะนำให้รู้จักนะครับ หรืออาจจะเจอกันโดยบังเอิญบังเอิญหมายความว่าอาจจะเจอในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งอาจจะเป็นที่ทำงานก็ได้สถานที่ท่องเที่ยวในที่ใดที่หนึ่งก็ได้นะครับมีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนตรงนั้นแต่ลักษณะของแฟนหรือลักษณะของคู่ครองของคนที่เกิดในนักษัตรปีฉลูคุณจะได้แฟนได้คู่ครองที่เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนชัดเจนเป็นคนไม่อ้อมค้อมเป็นคนไม่หวานไม่โรแมนติกอาจจะตรงอาจจะขวานผ่าซากซะด้วยซ้ำไปแต่นั่นคือ เนื้อคู่ของคุณหรือคนที่คุณจะคบจะคุยจะศึกษาและจะเริ่มใช้ชีวิตดำเนินชีวิตไปด้วยกันได้อย่างยั่งยืนและก็ยาวนานถ้าคุณเจอคนที่อายุมากกว่าจะมากวันก็ได้มากเดือนก็ได้มากปีก็ดีนะครับมันทำให้คุณสามารถที่จะอยู่กับคนคนนั้นได้อย่างยั่งยืนและก็ยาวนานนะครับอันนี้สำหรับคนที่จะได้รับการแนะนำหรือมีพ่อสื่อแม่สื่อหรืออาจจะมีโอกาสได้เจอในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับแต่ถ้าคนที่ก่อนหน้านี้นะครับอาจจะเจอแล้วอาจจะคุยแล้วอาจจะศึกษานิสัยใจคอมาในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปการเปิดอกเปิดใจหรือการพัฒนามันจะดีกว่าในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาผมเห็นหลายๆท่านนะครับ ในการที่จะ จีบกันใหม่ๆ หลายฝ่ายหรือแต่ละฝ่ายดีกว่าอาจจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจหรือเกิดความรู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรือเกิดความรู้สึกกังวลใจเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเองนะครับ จะได้รับโอกาสจะมีโอกาสหรือจะ ได้ ใช้ศักยภาพของตนเองในการเปิดใจกับคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าเพราะอีกฝ่ายอาจจะยังไม่พร้อมอาจจะยังไม่ว่างอาจจะยังไม่แน่ชัดในตัวเราหรืออาจจะทดสอบ ความรู้สึกเราความกล้าของเราความมั่นคงของเราความอดทนของเราว่าเราจะมีมากน้อยแค่ไหนเพราะหลายๆคนถ้าเกิดว่าผ่านร้อนผ่านหนาวมาย่อมต้องรู้ว่า ไม่อยากจะผิดพลาดในชีวิตอีกต่อไปแล้ว ฉะนั้นการที่ ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาที่คุณได้คุยได้แชท แต่ยังไม่เคยได้เจอหรือว่าได้ออกเดทกันเลยนะครับมันมีโอกาสตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปเลยนะครับที่คุณจะมีโอกาสที่จะได้นัดหมายหรือว่าได้พบได้เจอได้ไปทานข้าวได้ไปดูหนังฟังเพลงทำกิจกรรมร่วมกันไปดูคอนเสิร์ตอย่างนี้เป็นต้นฉะนั้นในเดือนมีนาคมนี้จะเป็น เดือนสำหรับคนที่กำลังเริ่มต้นที่จะเปิดใจกับใครสักคนหนึ่งถือว่า จะเป็นการเริ่มต้นที่ดีมากเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นโอกาสตรงนี้จะมีเข้ามาอย่างแน่นอนถ้าคุณยังไม่ ถอยหลังก่อนยังไม่ยอมแพ้ก่อนมั่นใจว่าอีกฝ่ายน่าจะเปิดโอกาสให้คุณได้เข้ามาแสดงบทบาทและหน้าที่ของคุณให้กับคนอีกฝ่ายหนึ่งได้รู้ว่าคุณมีความจริงใจจริงจังมากน้อยแค่ไหนนะครับฉะนั้น คนที่เกิดในนักกษัตริย์ปีฉลูในเดือนมีนาคมนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการคบหา หรือการพูดคุยกับใครคนใดคนหนึ่งหรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็สามารถที่จะคุยกันเข้าใจคุยกันรู้เรื่องเป็นเหตุเป็นผลไม่ติดไม่ขัดไม่มีข้อโต้แย้งหรือว่าไม่ทำให้เกิดความเครียดแต่อย่างใดฉะนั้นคลิปนี้อาจารย์ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่สนใจอยากจะตรวจดวงชะตากับอาจารย์สามารถที่จะโทรเข้ามาพูดคุยกับอาจารย์ได้ที่หมายเลข 0615485505 0615485505 อีกหนึ่งเบอร์นะครับ 0992129463 0992129463 ชมคลิปของอาจารย์ในครั้งนี้แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลข่าวสารอย่างทันท่วงทีและขอให้คนที่เกิดในนักษัตริย์ปีฉลูในเดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปมีความสุขกับคนที่รักมีความสุขกับคนที่พบที่เจอและขอให้การดำเนิน ชีวิตหรือการ เปิดใจศึกษานิสัยใจคอกับใครบางคนขอให้สมหวังตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปขอให้โชคดีและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไปสวัสดีครับ